โอ้ เคยมาครั้งแรกในชีวิตเลย นี่ไงต้น น้อยๆนี่
ว้าว
นี่บอแจ็ค
โอ้สุดเจริญตาอีกบาทเป็นไงคักบ่คักบ่ว่าตามใจตัวเลยคือเฮานี่
คักคือกันนั่นแหละมันก็งาม
อ๋อ เฮานี่ตะลึงบ่แม่นธรรมดาเฮาตะลึงตะลึงแฮงพิลึก อันนี้
ครั้งแรกในชีวิตแหละเคยขี่รถไฟใต้ดินอันนี้ก็ได้ยินแต่เขาเว้าว่ามันมีรถไฟใต้ดินก็อยากไปเห็นกับตาแบบว่ามันเป็นจั่งใดแบบนี้ลองได้ขี่เบิ่งแล้วคือม่วน
บ่ คันบ่มีบ่ต้นมื้อนี้ก็อู้ว่ามันงูว่ามันขี้เดือนมาแต่บุดมาแต่ดินมาแต่พื้นพุ่นเด้นะว่า
คักงาม
ว้าตก แล้วก็แล่นอย่างไวอีก
เบิ่งคือจังอีหยัง
ว่าเป็นขี้กระเดือนสัตว์จวดๆคืองูนี่สัตว์ปวดมาเลยอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเรียกขอสวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีบอแจ็ค
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
บอแจ็คตอนนี้อยู่ไสหูบ่
บ่ฮู้นะเอาจริงบ่แจ๊บบ่ฮู้คือมามา มานำบ่าวโบกับบ่าวต้นเนาะบ่าวบ่าวแจ๊บบ่นี่หั่น
ตอนนี้พาบอแจ็คมาที่นี่เลยเห็นบ่สถานีกลางบางซื่อนี่ฮะ
โอ
และก็มีอีกสิ่งหนึ่งอยากจะพาบอแจ็คไปเบิ่งเดี๋ยวนี้บอแจ็คเชื่อบ่ว่าด้านล่างนี่เป็นใต้ดิน
้ จริงๆบ่าวแจ๊บยังยังบ่อยากเชื่อนะคือแบบบ่บ่บ่เชื่อว่ามันมีหรือมีคำว่าใต้ดินอีกบ่รถนี่คือแล้วบ่าวบ่าวโบมักมักหลอกมักแกล้งบ่าวแจ๊บได้เถื่อเลยว่ามีอันนั้นมีอันนี้ แล้วอันนี้เชื่อไปแล้วอันนึงที่ว่าสถานีใหญ่ๆอันนั้นที่บ่าวโบบอกว่ามีแต่มีหลายอย่างบ่าวโบมักหยอกเนาะมักแกล้งมาเห็นกับตาแล้วโอ้ของแท้อันนี้ครั้งเป็นอีกครั้งนึงที่บ่าวโบเซอร์ไพรส์เลยนะ
เอาจังซี่เดี๋ยวสิพาบอแจ็คไปเบิ่งถ้าบ่เชื่อ
เออ เอาอยู่สายไปพาไปเบิ่งพาบ่าวแจ๊บไปเบิ่งเนี่ย
นะ แต่ว่าก่อนบอแจ็คสิลงไปเราต้อง มีระเบียบก่อนเด้อบอแจ็คเด้อ
บ่ที่นี่ตรงมีระเบียบบ่
เราบ่ต้องใส่เสียงดัง
โอ
รบก้วนผู้อื่น เวลาลงบันไดต้องชิดฝั่งขวาเด้อ
โอ้ โอ้นี่ไหน
แมนแมนแมน้
โอ หนกคือบ้านเฮาเนาะ
นะเป็นระเบียบของชุมชน
โอ
อ่ะไป
้ไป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 
พร้อมหรือยังไป
นี่เนาะลงนี่เนาะโบเนาะ
ชิดขวาเลยบอแจ็ค
ชิดขวาขวาทางนี้เนาะขวา
สิพาบอแจ็คไปดูลงไปเบิ่งชั้นใต้ดินของเมืองไทยนะฮะพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่
โอ
สถานีกลางบางซื่อเนาะพี่น้องเนาะจะมุ่งหน้าไปทางอุ้ย
้ใต้ดิน โอ้คุณอ่ะ โอ้ย เสียวเสียว
มุ่งหน้าไปทาง หมอชิต
โอ้มันสูงเลยเนาะตัวนี้ก็พอ โอ้ใต้ดินแท้ใต้ดินของแท้ได้บ่โบ้นี่ไหน
ฮะ
ของแท้ได้ไหน โอ้
ใต้ดินของแท้เลยบอแจ็ค
โอ้โธ่
นอกจากชั้นใต้ดินแล้วยังมีความงามที่ตื่นตาตื่นใจได้บอแจ็ค
บ่มีอ๋ออยู่ไสอยู่ไสบ่โบ้
ฮะ
อันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจจะได้เจ้าพี่ตื่นตาตื่นใจอีกบ่เดี๋ยวนี้ถามแน่
มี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 
เจ้านี่ มักเซอร์ไพรส์มันจริงหรือแกล้งนะตอนนี้เอาจริงหรือเอาแกล้งเนี่ยจริงหรือหลอก เจ้าคนมักหยอกนั่น
ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวบอแจ็คสิว่าโอ้โหขนาดนี้เลยบ่
อันนี้
ใต้ดินเมืองไทย
อันนี้ก็ขนลุกเลยขนาดนี้ก็เห็นนี่ก็โอ้พื้นพื้นพื้นเบิ่งแน่อยากนอนเล่นเด้บ่บ่อยากถลายไปนี่เลยเหมือนเว้าดอก
ตรงนี้บอแจ็คตรงนี้บอแจ็ค
ใส่ใส่ โอ้ยบ่โบ้ยังไงเจ้าเฮ็ดยังเนี่ย ประติมากรรมยังอันนี้ฮะ งานประติมากรรมบ่นี่ฮะ
ฮะ
อ๋อ
ขนาดขนาดไอ้ใต้ดินนั่นเดี๋ยวบอแจ็คยังขนาดนี้
โอ้ตกเพิ่นเฮ็ดได้ยังนี่นะ โอ้บ่าวโบ้จะเบิ่งแน่บ่าวโบ้จะเบิ่งแน่นะเพิ่นเฮ็ดหยังนี่อ๋อ โอ้พี่โอ้ขนลุก อ๋อโต พิลึกพิลึกบ่าวโบ้อ๋อ
ขนลุกเลยบ่
ขนลุกอีหลีขนลุกอีหลีบ่าวโบ้เว้าอีหลีป๊าโต งานอิหยัง อิหยังอันนี้รถไฟบ่นี่นะ รถไฟบ่บ่นี่นะ
อันนี้คือชั้นใต้ดิน
บ่ รถท่านใต้ดินรถไฟบ่นี่สถานีรถไฟบ่
แม่นแม่นแม่น
ข่อยนึกว่าเจ้าว่าบ่ลิ้นอหลีบ่นี่ป๊า โต อ๋อตัวบ่โบ้ โหสุดยอดเลยว่ะ มีฮอดอันนี้เบิ่งเจ้าเบิ่งอันนี้ฮะอิหยังอันนี้ฮะ โอ้ เอาสิ โอ้โต โอ้ไอเดียเพิ่นพิลึกพิลั่นไว้นี่เนาะป๊าติดโต
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ชั้นที่มีรถไฟแล่นอีหลีว่าเนี่ย
บ่ มีแท้บ่เดี๋ยวนี้นะ
มีแท้แล้วบ่ตัวแล้ว
ข่อยถึงว่าย่างมาในเมืองไทยมีแบบงานประติมากรรมอิหยังอีกเห็นแบบนี้คือสวนสนุกเนี่ยคืออิหยังบ่
เอ่อ
เขาเจ้าเล่นเขาเจ้าออกทีวีเนี่ยนี่ฮะ
ลองเอิ้นหมู่เจ้ามาเบิ่งนำแหน่น่ะอยู่ไสหมู่เจ้าเอิ้นมาดูน่ะ
ไปไหนเลยจะบ่ต้นไปไหนเลยบ่ต้น
เอิ้นหมู่เจ้ามาเบิ่งนำแหน่
บ่ต้น โอ้
ขอบมือมาขอบมือมาขอบมือมา
บ่ต้นบ่ต้นบ่ต้นมาเบิ่งดูนี่บ่ต้นนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ เจ้าเห็นบ่นี่โอ้ตัวบ่ต้น โอ้
เนี่ยมี เอฟ ซี อยากเพิ่นถามว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจักปีแล้วบ่เคยมาอีหลีบ่
บ่เคยมาอีหลีคือบ่าวแจ๊บไปเฮ็ดงานอยู่เมื่อก่อนก็อยู่บางแคก็อยู่แต่ในโรงงานบ่เคยไปไสเลยเมื่อก่อนแห่งเด็กบ่าวแจ๊บไม่เคยหลบหนีเข้าเมืองเลยอยู่ในโรงงานบ่ได้เฮ็ดบัตรเนาะก็อยู่แต่โรงงานพอออกมาอยู่ทางนอกก็อยู่นอกเมืองเลยบ่าวแจ๊บมาใหม่ก็มาอยู่นอกเมืองเลยอยู่มาเจ็ดปีแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดอ่าไปเฮ็ด ออกเรียนเด็กรถได้สองปีแต่ว่ามันอยู่ทางนอกบ่ได้เคยเข้ามาในเมืองเนาะเข้ามากอะซื้อของอยู่พูนอยู่ทางของผม
บอกความดีใจให้หมู่ฟังแหน่ได้เห็น
โอ้สุดยอดเพื่อน นึกว่าตัวเว้าลิ้นอหลีตัวมันมาจากเถื่อแล้วเดี๋ยวนี้
มาสองสามเทื่อได้
โอ้
อืมสองสามเทื่อแล้วเขามาตลอดนี่นะมันเห็นมันงามนะ
นึกว่าตัวเว้าลิ้นแม่มันอหลีเนาะเพื่อนเนาะ
แต่ว่ารูปมันเป็นคือหยังการ์ตูนให้เด็กน้อยเบิ่งเจ้าคือสิมักเด้แท้
เออ เฮาคิดว่าเป็นงานประติมากรรมนึกว่าบาโบมันมักหยอกบาโบมักแกล้ง
มีหมดหั่นละนี่งามสุดยอดเลย้
โอ้ของแท้เนาะโอ ตัว
เจ้าเพิ่นเจ้าเพิ่นสร้างยามเจ้าเพิ่นติดยามใดจะเอามาติดยามใด
พิลึกมึง อันนี้ได
เออเขาก็มาแบบว่า เอ้า บางคนนี่สิบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นติดยามใดนี่ฮะเพิ่นมามา อ่าแปะยามใด
โอ้เนาะเพื่อน
แบบว่าเพิ่นเฮ็ดงานแบบว่าบ่ได้รบกวนผู้โดยสารเด้
อยู่ทางเครื่องเขาคิดว่าสุดยอดว้าวเลยนะเพื่อน
ข้างล่างแห่งสุดยอดอีก
อันนี้ลงมาข้างล่างเลยใต้ดินและสำคัญเลยอยากถามเลยว่า เพิ่นเฮ็ดเจาะในใต้ดินนี่เพิ่นเอาดินนี่ไปไว้ใส่
เขาก็เขาก็เฮ็ดแต่โดนแล้วว่าเพิ่นเอาดินไปไว้ไส
ฮะ เพิ่นเอาดินไปไว้ใส่บ่โบ้ เจาะมันไงขนาดนี้นะ
ดินหั่นน่ะเอาไปไว้ไส
ดินเพิ่นเอาไปไว้ใส่ถาม เอฟ ซี เนี่ยรู้ล่ะตอบให้ฟังเนี่ยรู้ว่าเพิ่นเอาดินไปไว้ใส่นี่ฮะ
ยังลึกยัง ยังเลิกลงไปอีกได้นี่เลิกลงไปอีก
มีอีกบ่เนี่ย
อีกชั้นหนึ่งพุ่นเด้
โอ้คือลายสั่นแท้
ก็อันนี้ก็ชั้นหนึ่งก็ลงไปซื้อตัวก็ย่างลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อแต่แห้งแห้งเงินอีกว่าดินเอาไปไว้ใส่ไปเก็บอยู่ใส่
สามสามสิบเมตรเนี่ยว่าความลึกสามสิบเมตรแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาดินไปไว้ไส เพื่อเอาดินไปถิ่มใส่
มันบ่ย่านพังลงมาหมดแต่เพื่อนมันลงมาลงไปนี่
นั่นแหละอย่างว่าทางเทิงมีเป็นถนนเลยนี่
บ่
ทางเทิงก็เป็นถนนเลย
โอ้ต้องมันเฮ็ดแนวใดวะพี่เด้อดอก อ้าโต ยอมเลยบาโบ้นี่บางเทื่อก็แกล้งบางเทื่อก็จริงเอาเพิ่นมักหยอก
มักหยอก
กูเฮาเห็นแบบนี้ป๊าดโต พิลึกพิลึก
คือสุดยอดนะ
สุดยอด
สุดยอด
เดินเดินมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ข้างล่างสุดยอดแล้วแหละ
โอ้สุดยอด
มึงได้หางาน
ไปใส่พาไปใส่เพื่อนพา
พาไปลงใต้พุ่นเลย
บ่ลงไปอีกชั้นหนึ่งบ่
ลงอีกชั้นหนึ่งยังเห็นรถไฟได้บ่แม่ว่าสิหมดเท่านี้เลยเห็นรถไฟบ่แม่นได
อันนั้นแหละเฮาก็ยัน
ลงไปอีกชั้นหนึ่งอีก
ให้ยันบ่โบ้เอาหยอกว่าเป็นรถไฟมันแท้บ่เฮาก็สิเบิ่งคือกันมันแท้อยู่ใต้ดินอีก รถไฟอยู่เทิงๆแบบอยู่ใต้ดินอีกคืออีหยังเพื่อนคือเรียกรอดเนี่ย
แต่ก่อนเขาบ่เคยลงมาเนี่ยเขาคิดว่าลงมาข้างล่างแล้วมันสิมืด
อ่า
มันสิมืดที่จริงแล้วก็คือข้างบนนี่ลงมา
โอ้
แต่ก่อนคิดว่าลงมานี่สิหายใจหายสิหายใจฝืดนะ
อ่านั่นแหละ
แต่ที่จริงแล้วโล่งแอร์เย็นอีกหนาวอีก
เมื่อกี้นี่เฮาคิดว่ามันต่ำๆเนาะบ่โบ้ให้ยางลงลงมาเกือบเกือบตกเพื่อนมันสูง
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
อ๋อต้องพิลึก รถใต้ดินรถบนดิน
มีทหารไทยพ่อมทหารไทย
อ่า
ทหารไทย
งานประติมากรรมเพิ่นเอ้ยอันนี้ อ๋อ พิลึกพิลึกอันนี้ พิลึกว่าคนไทยเฮ็ดอ๋อ
สุดยอด
ทางเทิงนี่ก็เพิ่นเพิ่นวาดได้ได้เพิ่นเพิ่นวาดได้ได้นี่
ยังแหละอย่างว่า เพิ่นติดเอา
ติดเอา
ติดติดให้แบบแบบเพิ่นบ่ติดแบบนี้
ติดนี่คือเนียนแท้
เนียนสุดยอดอย่างว่าสีมือเนี่ยผู้ฟังนะ
พิลึกมาเพื่อน
มีตู้ เอ ที เอ็ม พร้อมได
บ่
นี่ตู้ เอ ที เอ็ม พร้อม มี เอ ที เอ็ม
ลงมาเนาะเพิ่นนี่ก็ยกลงมา
ถือว่าสุดยอดสะดวกสบายสุดยอดนะ มีอำนวยความสะดวกเรียบร้อย
พิลึกเว้ย
มีตู้กดเงินเรียบร้อย
มีจอโทรทัศน์
พร้อม
นี่จอโทรทัศน์ใหญ่
โทรทัศน์บักใหญ่หนึ่งเบิ่ง
โทรทัศน์ใหญ่ว้าว ใช่บ่ ประเทศไทยมันขนาดนี้เลยเนาะไปขนาดนี้เลยนี่
อืม ไป
หายบ่เพื่อน
ลงมาแล้วลงมาแล้วไปลงเลยนะฮะ ของสาวงาม ใต้ดินเราด้วยเนี่ย
ใต้ดินเลยบ่
แมน
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปมอชิดกัน
เขาจะไปนี่บ่
แมน
มันมีลงอีกได้บ่โบมีลงอีกได้มีลงอีกได้มีลงอีกได้ได มีหดสามชั้นพุ่นเลยใต้ดินก็ อ๋อ
สวยงามแต่ภาษา
พิลึก
ว่าที่บ่เคยลงใต้ดินอีก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จังว่า สวยงามเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายสุดไป
ไป ไปไปอูกันอยู่พุ่นบ่
เห็นแล้วบ่บ่าวแจ็คเห็นแล้วบ่
อ๋อ
บ่าวแจ็ค
ฮะ
เป็นไหน
ของแท้จะบอกแล้ว มื้อนี้บาโบบ่บ่มีหลอกสักช็อตเลย ถือว่า มื้อนี้บ่ได้บ่ได้แกล้งจักช็อตเลยมีแต่ของจริงทั้งนั้นเลย
ไสไสว่าจะบ่เชื่อ
เออเห็นแล้วป้ากว่าที่จะเว้าอีกเลยนะ
ไสว่าจะบ่เชื่อ
ยอมรับเลยมื้อนี้จะเว้าแท้กว่าที่จะเว้าอีกนะที่ข้อยเห็นตอนนี้นะมันกว่าที่จะบอกมาอีกนะนี่ โอ้ยพี่
เจ้าท่าเบิ่งเด้อรถไฟสิแล่นมา
แล้วเจ้าคือบ่บอกว่ามีสามสั้น
โอ้ข้อยก็อยากให้เจ้าเห็นกับตาเด้
โอ้
มาพี่มาพี่มาพี่
ย
ไปบ่าวแจ็คเดี๋ยวเราสิลงจากนี่แล้วเราสิไปขึ้นอยู่จตุจักรเด้
บ่
เดี๋ยวท่าเบิ่งรถเด้อ
เอาอย่าถามเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนขึ้นข้อยสิถามเจ้าว่า ความรู้สึกจะเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ข้อยขออนุญาตบ่ถ่ายข้างในเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเพิ่นเนาะ
อ๋อ
เราอยู่ห่างๆเนาะบ่าวแจ็คเนาะ
โอเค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 
แต่ว่าต้องเข้าแถวสร้างวินัยเด้
เขาเรียงตามระเบียบบ่
แม่นๆๆ
โอ้
ไป
ไปไป มาทางพี่บ่
บ่าวแจ็คฝั่งนี้จะไม่หน้าจอเด้บอกว่าเวลาจะมาจักจักจักตอนไหนเด้เห็นบ่
โอ้ อ๋อ โอ้เดี๋ยวมีมีมีโมงขึ้นพร้อมได้เห็นบ่
งานมหกรรม
เวลาจะบอกนี่เหลืออีกสามนาที
นานาชาติ สองพันสิบสี่
อ่า
ตอนคดี
โอ้
ฆ่านัก
ดีบ่
ดีขนาดดีแห้งดีแห้งดีหลายเลยแหละ แล้วก็ยังมีความมีการ์ตูนให้เราเบิ่งอีกได้หาได
ฮะ
มีกระ
มากะมากการ์ตูนบ่เจ้า
มันก็เป็นตาเบิ่งอ่ะเพิ่นเล่นน่ะเออ
หลักสอง อีกสองนาที
ใส่เพิ่น
นี่มันจะบอก
โอ้อันนี้บ่
นี่นี่หลักสอง
โอ้หลักสองหลักสองสองนาทีมิล
สถานีหลักสองปลายทางคือหลักสองบางแค
โอ้
นี่ต้องเบิ่งมานี่มาแล้ว
อ๋อต้องเบิ่งได้นี่เลยเนาะ
เออ
แสดงว่าคนบ่เก่งบ่ได้ก็เบิ่งได้ฮู้ได้เนาะเพิ่น
โอ้แล้วนี่
โอ้ ของจริงอีหลีเด้เนาะ
อีกสองนาที
มีฮอดชั้นสามเนาะเพิ่นนึกว่ามีแค่ชั้นเดียวมีฮอดสามชั้นสามชั้นลงตาราง
แล้วแล้วฝนตกเฮ็ดจั่งใด
มันยังฝนตก
ฝนบ่เปียกฝนตกก็บ่มี
โอ้มัน มัน
บ่แล้วเราอยู่ใต้ดินจั่งซี้บ่ย้านน้ำไหลลงมาบ่
บ่หมู่เจ้าฝนตกเลย โอ้
ก็นั่นแหละ
โห ระบบของประเทศไทย
คิดว่าตอนตอนนี้คิดคือกันแล้วว่ามันสิซึมลงมาทางนี้บ่ทางนี้บ่น้ำหั้นนะเพิ่นมาเห็นแบบเบิ่งมัน
น้ำบ่เข้าอ่ะ บ่มี
เพิ่นเหมือนเพิ่น คืออยู่ในเฮือนอยู่ทางทางเทิงไงเดี๋ยวนี้มันบ่ได้คือได้อันเฮาเฮาคิดไว้ได้ คิดว่ามันเจาะเป็นรูค่ะคันเฮาเห็นแต่อุโมงค์ไอ้รถลอดเนาะ อันนี้เพิ่น คนละอย่าง มาเห็นแล้วอ๋อโต
ท่าท่าอีกสองนาทีท่าเด้อท่าเด้อ
มาบ่ มาตรงไปเป๊ะปานนั้นบ่เพิ่น
ประเทศไทยบ่เคยตัวไผนะหยังวะ
โอ้
เหลือสองนาทีเด้บ่าวแจ็ค
อ๋อ แบบนี้ฮู้ได้เลยเนาะเวลารถไปรถมาทาง ทางใดมาทางใดรถ
มาแล้วเด้บ่าวแจ็ค
ไสว่า
ครบเวลาแล้ว
ไสว่าโบ้อยู่ไสรถน่ะ
นี่เด้มาแล้วเด้
โอ้ว่ามันงูว่ามันขี้เดือนมาแต่บุดมาแต่ดินมาแต่พื้นพุ่นเด้นะว่า ว้าตก แล้วก็แล่นอย่างไวอีกโอ้
เบิ่งคือจั่งอิหยัง
ว่ามันขี้กระเดือนสัตว์จวดๆคืองูนี่สัตว์จวดมาเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเด้อเข้าไปด้านในข้อยบ่ถ่ายคลิปเด้อเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนเวลาเดี๋ยวพ้อกันอยู่ที่หมอชิตเนาะ
อ๋อ บ่ โอเคครับโอเคครับโอเคครับว้าทุกคน
ไป ไป ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่จตุจักรนี่
ฮอดแล้วบ่นี่บ่โบ้นี่
ฮอดแล้วแต่สิพาจะขึ้นไปข้างบนอีก
บ่
จาก อ่าใต้ดินอีกหม้องหนึ่งทะลุอีกหม้องหนึ่งพุ่นเด้
บ่สั้นบ่นี่
แม่นแล้ว
โอ้
ไป
ต้องให้บ่ต้นนำเด้อบัดนี้บ่เจ็บนำ
สิ่งที่อยากให้บ่าวแจ็คได้เห็นเด้อบ่าวแจ็คสังเกตเบิ่งความสะอาดของบ่าวแจ็ค
อ๋อ เออแม่นแม่น
แล้วก็สังเกตเบิ่งว่า
ผู้คนคือเป็น
มีขยะจักชิ้นบ่เนี่ย
บ่มีเลยบ่มีเลยผู้คนก็คือเป็นระเบียบแท้เนาะเขาเจ้าคือยืนเรียงแถวกันไปนี่เนาะบ่เบียดบ่ซิ่งกันเนาะเขาเจ้าเนาะ มึงไปเบิ่ง อยู่บ้านเฮานี่ป้าโต ไผไปก่อนไผไปหลังนี่เบียดซิ่งกัน
สังเกตเบิ่งว่ามีขยะจักชิ้นบ่
อ๋ออย่าว่าแต่ขยะเลยบ่โบ้เอ้ยเบิ่งพื้นแน่เนี่ย
ทั้งที่มีคนบักหลายเนี่ยมาใช้บริการ
ฝุ่นสักเม็ดก็คือบ่มี
พุ่นพุ่นบ่าวแจ็คพุ่นจนเหลื่อมพุ่น
ป้าโต
พูนพุ่น
โอ้เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์
อันนี้คือสถานี
ต้องเก็บก่อนบ่โบ้มันจังคือ เก็บโทรศัพท์ก่อนมันจังคือ
บอกน้องเขาเนี่ย
ฮะ บอกว่าไง
เป็นจั่งใดแล้วมาจักเทื่อแล้วเนี่ย
มาจากเถื่อแล้ว
บ่เคยมาเลย
คือกันเลย
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ เป็นไรขักบ่ขักบ่ว่าตามใจตัวเลยคือเฮานี่
คักคือกันหั้นแหละมันก็งาม
อ๋อ เฮานี่ตะลึงบ่แม่นธรรมดาเฮาตะลึงตะลึงแฮง พิลึก อันนี้
ครั้งแรกในชีวิตแหละเคยขี่รถไฟใต้ดิน อันนี้ก็ได้ยินแต่เขาเว้าว่ามันมีรถไฟใต้ดินก็อยากไปเห็นกับตาแบบว่ามันเป็นจั่งใดแบบนี้
บ่
ลองได้ขี่เบิ่งแล้ว คือม่วน
คันบ่มีบ่ต้นมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้มาเห็นกันเนาะ
คักงาม บ่ได้มา
ตอนแรกๆคิดว่าอันนั้นเนาะตอนแรกๆคิดว่าลงมาข้างล่างมันสิมืดอึมครึมอยู่หายใจฝืดนะ
แม่น หายใจฝืดมันแบบว่า
เออ
ที่จริงแล้วเขาฝืดจังได๋เบิ่งแน่ทุกคนเนาะ
มันลึกเนาะ
อย่าคืออยู่เฮือนอย่าคืออันอยู่นั่นเนาะไอ้
ที่จริงหายใจฝืดอีกได้
มี
เนาะ
แต่ก่อนบ่ต้นคิดว่าหายใจฝืดลงมาข้างล่าง
แต่แอร์คือว่าล่ะ ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดอีหลีบ่มีแต่แอร์ลงมาน่ะ ยอมรับอีหลี
เวลาได้ไปกับบาโบ้เนี่ยบาโบ้มักเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาเลยมักมักเว้าหยอกในเว้าเล่นเพราะตัวจริงมันนี่เป็นสุดยอดเลยบาโบ้เฮ็ดแล้วมันนี่ฮะ เฮ็ดอันนี้
เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งบ่าวแจ็คยังมีอีกชั้นหนึ่งเด้
บ่ มีอีกบ่
แม่น
โอ้ย
ไป
พี่ลึกพี่ลึกบาโบ้ โอ้มันมันนี่บาแจ๊บโอเคแล้วถือว่าอิ่มถือว่าคุ้มค่าขนาดที่ได้มามื้อนี้
เบิ่งเบิ่งเจ้าคือจั่ง acting นี่บ่าวแจ็ค
คุ้มค่ามื้อนี้มันคุ้มค่าบ่
บ่เบิ่งเบิ่งเจ้าคือจั่งแบบว่าเป็นคนคือจั่งแบบคือจั่งเคยมาแล้วแกล้งเอาแม่นบ่
อันนี้บ่าวแจ๊บกล้าสาบานเลยเรื่องรถไฟใต้ดินบ่าวแจ๊บบ่เคยบ่เคยมารถไฟยังกะยานะบ่าวแจ๊บบ่ได้ถนัดรถไฟดิที่บ่าวแจ๊บบอกแหละอันนี้คือแบบสุดยอดสุดยอดอหลีบอกเลย โอ้ย
ไปเดี๋ยวขึ้นไปทะลุด้านบนกัน
สิขึ้นไปทางไหน
เทิงนั่นแหละ
ก็มีแต่ทางลายแท้นี่กัน
ไป คนบ่เคยมาก็บ่เคยมาอีหลีตั่วนี่
โอ้ยของแท้บ่เคยมาคือบ่เคยมาเนาะ ห่วย ห่วย
ชิดฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้บ่ฝั่งนี้บ่ ห่วย
แม่นชิดฝั่งด้านขวาไว้
อ๋อตัว
เห็นบ่ด้านบนเห็นบ่
โอ้ตัวสุดยอดสุดยอดโอ้สุดยอดสุดยอดอะไรมันสุดยอดอะไรมัน คุ้มค่าคุ้มค่า
มีห้องน้ำพร้อมเด้
ใช้ของนำ
พอแจ็ค
ฮะ
จะเบิ่งนี่ข้างล่างมีมีห้างมีร้านค้าพร้อมเด้
ว่า อันนี้ยังอยู่ชั้นล่างอยู่เป็นบ่ อยู่ชั้นล่างอยู่เป็นบ่
อันนี้อยู่ชั้นที่สอง
โอ
เหมือนเราขึ้น้มาจากชั้นที่สามที่สี่ที่ชั้นที่สอง
มีร้านค้ามีของขาย ว่ามันอยู่ชั้นเทิงว่ามันอยู่ในห้างได้ไง อ้าบ่บ่โบ้โบ้ยังอีน่ะ ยังอีน่ะ
จังหวะเด้อนี่หยังนี่
โอ้เขาเจ้าเห็นยังวะนี่
มาพี่มาพี่
โอ้ ใส่ใส่
โอ้เบิ่งดินะปานว่าเมืองใต้ดิน
โอ้ คันบ่เห็นด้วยตาตัวเองบ่อยากเชื่อนะเอาจริงๆนะ พิลึกแท้
บ่าวแจ็คบ่าวแจ็ค
ใส่
มีร้านขายของพร้อมเด้
อ๋อเสื้อผ้าก็มีเด้อ เสื้อผ้าก็มีเด้อบ่โบ้เด้อเสื้อผ้าก็มีนี่ มีเบิดเลย โอ้ยเนาะ
มีหม้องนั่งพร้อม
อ๋อมีบ่
เนี่ย
โอ้ยนี่นั่งฟรีบ่นี่
แม่น
โอ้ยนึกว่าร้านอาหาร
บ่าวแจ็คบ่าวแจ็ค
ไป
มีเซเว่นพร้อมเด้
อันนี้เห็นไหน
เนี่ยเซเว่น
อ๋อ ตก ค่ะเนาะ
มีเซเว่นพร้อม
อยากได้อยากอยู่
คักบ่
ว้าต้องสะดวกสบาย
มาพี่มาพี่มีห้องน้ำพร้อมมาพี่
พี่ลึกใสใส อ๋ออันนั้นก็บ่ธรรมดาเบิ่งเนี่ยยังไงนะ
นี่สิพาบ่าวแจ็ค สีสันสดใสสะดุดตา
อ๋อ
ไผว่าประเทศไทย บ่สดใสเบิ่งเอาเด้อโฆษณาดัง
โอ้ยไผสิเว้าก็เว้าโลดแหล้วข้อยเห็นประมาณนี้เลยข้อยไผสิเว้าก็เว้าโลดแหล้วข้อยเห็นปานนี้เลย
นี่นี่ห้องน้ำบ่าวแจ็คมีห้องน้ำพร้อม
โอ้เนาะ ครบเครื่องครบทุกอย่างไอ้มันห่างชัดๆเลย
ป่ะเดี๋ยวไปใช้บริการห้องน้ำป่ะ
ไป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 
นี่ห้องน้ำบ่าวแจ็ค
ใส่ป้า ตัวของเงา
ป่ะป่ะเข้าห้องน้ำกันป่ะจักบาทหนึ่ง ได้เข้าห้องน้ำแล้วบ่
เขาเรียบร้อยแล้ว
เป็นจั่งใดสะอาดบ่ห้องน้ำ
สะอาดสะอาดงามตาเลยบ่ต้อง บ่บ่บ่ต้องบ่มีกินบ่มีหยังเข้าไป
เดี๋ยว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 ไปทะลุด้านบนกันไป
โอ้ ใส่อยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้บ่โบขึ้นเฮ้ย
อุ้ย
อิหยังวะ เนาะ
มาขึ้นมามาที่นี่
อ๋อโธ่
นี่หรือว่าปอดกรุงเทพมหานครนั่นเอง
โอ้ย
ขึ้น
บ่เจ็บบ่ถนัดเรื่องลิฟต์บ่
ขึ้นขึ้นลิฟต์ก็ยังแบบสบาย
บ่ถนัดบ่ถนัดเรื่องลิฟต์ปานใด <laughs> มัน <laughs> ออฟฟิศ
เทื่อหนึ่งนะเนี่ย
ออฟฟิศของแท้
โอ้ เคยมาครั้งแรกในชีวิตเลย นี่ไงตัว นิดหน่อยนี่
ว้าว
นี่บอแจ็ค
โอ้สุดเจริญตาอีกบาทนี่ป๊าดโต โอ้มันคือเห็ดขักแท้เนี่ย
เป็นไรเสื้อหรอบ่
เสือเสือเสือโอ้ตัวสามสามช็อตคักๆเด็ดๆเลยมื้อนี้ โอ้โห ไอสถานีใหญ่ๆบางซื่อมัน รถใต้ดิน โผล่มาในกลางสวนอีกว้าวอีหยังวะ
เอาไป ก็ถือว่าพาเบาแจ็คมาพบพ้อกับสถานที่ที่เป็นบ่อเสือเนาะนี่คือใต้ดินของเมืองไทยพี่น้องเอ้ยนะก็ฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเชื่อแล้วบ่
เสือแล้วเสือแล้วเสือแล้ว
เอาเชื่อแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกหม่อง unseen ของเมืองไทยอีกเด้อ
อยู่อยู่เมืองไรอีกบน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องก็จากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดฝาก
ฝากฝากช่องบ่าวแจ๊บเด้อสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บเนาะทุกคนมิตรหักแฟนรายการบ่าวโบ้ก็ฝากบ่าวแจ๊บฝากนำเด้อ
อ่ะ
ทุกคนเด้อ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวแจ๊บกาลาทำนี้กันสวัสดีครับ
สำบายดีพี่น้องไปแล้ว